สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nuttaya Sathonyos นะคะ รหัสนักศึกษา 614333031 นะคะ หมู่เรียน 61/56 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันก็จะพูดเกี่ยวกับในเรื่องของความปลอดภัยในความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกทัวร์คะ
คะ
ข้ามถนนอยู่นะคะ อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์นะคะ
ขอโทษด้วยค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายอาจจะเกิดอุบัติเหตุแก่คุณลูกทัวร์ก็ได้นะคะโปรดระมัดระวังนะคะ มองซ้ายมองขวานะคะ ให้ดีๆนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ มาเร็วไอ้สัตว์
คุณลูกทัวร์คะ
ว่าไงคะ
คุณลูกทัวร์จะยืนเล่นโทรศัพท์กลางถนนแบบนี้ไม่ได้นะคะ เรากำลังข้ามถนนจะไปฝั่งนู้นกันเนี่ยโปรดงดเล่นโทรศัพท์สักครู่หนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุแก่คุณลูกทัวร์เองนะคะ
ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะวันหลังจะไม่ทำแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือการยกตัวอย่างนะคะสำหรับการป้องกันความปลอดภัยนะคะของลูกทัวร์ค่ะ